แนะนำเลยว่าต้องมีชาเขียวนะคะ ชาเขียวนะคะ สกัดไร้น้ำตาลแบบนี้นะคะ ชาเขียวแบบนี้เลยนะ
ใช่เลย
ช่วงนี้มีโปรแรงมากนะคะ
ใช่
มีแบบว่าซื้อเดี่ยวก็แถมกระบอกน้ำนะคะสองลิตรเอามาโชว์
โชว์เร็ว
กระบอกน้ำสองลิตรนะคะนี่
ใหญ่มาก
หรือถ้าใครซื้อเป็นเซตนะ
โชว์ข้างหน้าเลยจีนโชว์ข้างหน้ากล้องเลย
ใครที่ซื้อเป็นเซตนะคะ มันจะมีเซตที่เรียกว่าเอ่อ
กล้องใหญ่กล้องใหญ่
healthy breakfast นะคะเซต healthy breakfast นะคะตอนนี้
มีอะไรบ้าง
หุยแถมเยอะมาก แถมกระเป๋าสีดำแถมเอ่อ
กระเป๋าผ้า
เขาเรียก กระเป๋า
กับ cooler แก้ว
กระเป๋า
cooler
แก้วที่มันเป็นเออ
เก็บความเย็น
เขาเรียกอะไรแก้วสองชั้นอะเออที่มันแบบว่าเวลาไอ้นี่มันจะ
เออแก้วความเย็น
มันไม่มีไอน้
ไม่ไม่อายน้ำออกมาเออแล้วก็มีแผ่นวัดโปรตีนอีกหนึ่งอันนะคะ ซื้อสามชิ้นแถมสามชิ้นเลย
แต่ถ้าไม่ชอบของแถมอันนั้นมีอะไรอีก
มี
แถมเสื้อกันเลยนะ
อ๋อเซต advance นะคะตอนนี้เขาอยู่ในเทศกาลวิ่งนะคะ
ใช่
Virtual Run นะ มันก็จะมี shake นะคะ มีชา แล้วก็มี aloe นะคะที่เป็นน้ำว่านหางจระเข้นะคะ
สามอย่าง
ดีมากๆ เซตนี้ใครที่แบบไม่ค่อยกินอาหารเช้านะแนะนำ
เซตนี้ ดูน้องจีนดูน้องจีน
เป็นเซตนี้นะคะ เซตนี้จะแถมเสื้อ แล้วก็มีไอตัวกระบอกน้ำสีชมพูแกลลอนสองสองลิตรกว่าเนาะ
แกลลอนเป็นแกลลอนใหญ่มาก
สองจุดสอง ลิตร
สองจุดสองลิตร
ใช่
ใช่ใหญ่เบิ้ม
ำอ่ะ จะบอกว่าถ้าออกกำลังกายเมื่อกี้ค่ะ
ค่ะเตรียมมือ